สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูปลาดุกที่เราเลี้ยงไว้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ มาดูความคืบหน้ากันครับว่า
โตดี
ตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวก็เริ่มใหญ่ดีแล้วครับเป็นตัวเป็นทรงรูปเป็นตัวปลาดุก ชัดเจนแล้วนะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นตัวเล็กๆนะครับไม่ค่อยเห็นหรอกครับ
ให้อาหารวันละครั้งมันก็กินแหนไปบ้างอะไรบ้าง
ก็ตัวใหญ่นี่เริ่มกินแหนเริ่มกินผักตบนะครับตอนเล็กๆไม่ค่อยกินครับ ก็จะให้ปวกบ้างอะไรบ้างครับแต่ตอนนี้ ก็ให้อาหารวันละครั้งนะครับอาหารเม็ด ช่วงนี้ก็เริ่มกินเยอะนะครับเพราะว่าปลามันเริ่มตัวใหญ่ครับ เราจะเสริมเป็นอาหารเม็ดไปบ้างครับ
แหนหมดบ่อแล้วต้องเอาแหนบ่ออื่นมาใส่
ธรรมดา แหนแดง เขียวๆเนี่ยมันจะเยอะนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ผักตบนะครับแหนเริ่มหายหมดแล้วนะครับ มันน่าจะเริ่มกินนะครับ ตัวเล็กๆมันไม่กินนะครับ นี่ครับจะมีน้ำกับผักตบนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นแหนนะครับ โตแล้วก็เริ่มก็เริ่มกินเคย เริ่มกิน แหนแดงนะครับผักตบก็กินนะครับจะดูว่าผักตบมันจะใบแหว่งๆครับมันก็จะกินไปบ้างครับ เพราะว่ามันเริ่มโตเยอะนะครับ
มาดูบ่อนี้บ้าง
เราไปดูบ่อที่เป็น
เพิ่งปล่อย
เพิ่งปล่อยนะครับเพิ่งปล่อยไปประมาณอาทิตย์เดียวนะครับ
ดูแหนดิ
เนี่ยครับ
แหนไม่กินแหนตอนมันเล็กอยู่นะแหนเต็มเลยหมด
แหน แหนมันจะเยอะนะครับตอนเล็กๆมันไม่ค่อยกินนะครับ แต่พอโตแล้วแหนจะหายนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มกินนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นรุ่นอาทิตย์เดียวนะครับที่เราซื้อมาปล่อย บ่อนี้ก็พันตัวนะครับ นะครับแหนจะอยู่ ครบเลยครับ จะแน่นบ่อนะครับตอนเล็กๆเนี่ย แต่พอโตแหนหายหมดเลยนะครับ ขึ้นมากินอาหารก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับรุ่นนี้ เพราะตัวมันเล็กนะครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ อาทิตย์เดียวครับ ก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับการเลี้ยงของเรานะครับ เราลองทำหลายๆอย่างดูนะครับ เลี้ยงปลาดุกบ้างอะไรบ้างนะครับ หมูบ่อนี้แหนแหนแดง หนามากเลยครับ
อืม เดี๋ยวต้องตักออก
ตักเดี๋ยวตักไปใส่
ไปเลี้ยงบ่อแยกไว้เพราะว่าต้องให้ปลาดุกใหญ่กินเดี๋ยวมันกินไม่ทัน
เออตักให้ปลาดุกใหญ่กินมั่ง
เดี๋ยวมัน
มันจะได้ไปประหยัดค่าอาหารหน่อยนะ
งวดไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอก
ไหนให้ปลานิลมั่งเลยมาไหนไปดูปลานิลหน่อย ความคืบหน้าของปลานิลเรานะครับ ก็จะเลี้ยงเป็นบ่อย่อยๆเล็กๆนะครับ เวลาดูแลมันก็ดูแลง่ายครับ เวลาจับก็ง่ายครับ อันนี้ปลานิลครับ แต่ยังไม่ค่อยเห็นหรอกครับปลานิล ปลานิลมันจะโตตัวใหญ่ช้ากว่านะ ปลานิลเอามาปล่อยประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ ตัวก็เริ่มเป็นทรงครับ เป็นทรงปลาครับ แต่ก่อนก็จะไม่เห็นเลยนะครับ ปลาเนี่ย ตัวมันเล็กจัดนะครับ
อืมค่อยได้ให้อาหารให้มันกินแหนแดงปะนิน
ปลานิลก็ไม่ได้ค่อยอาหารครับ แต่ก็ให้ได้นะครับ อาหารปลาดุกมันก็กินนะครับ แต่ก็ก็ไม่ค่อยได้ให้ครับ ก็ให้กินแหนแดงไปนะครับ เนี่ยบ่อนี้แหนแดงของจริงนะครับ ไม่ค่อยเขียวนะครับ มันจะออกสีแดงๆครับ แหน
แต่ป้านินจะตอดรากมันตลอดมันเลยไม่ค่อยเขียว ที่บ่ออื่นเนี่ยเข็นเขียวปึ๊ดเลย
แต่บ่อ บ่อปลานิลจะน้ำใสกว่าบ่อปลาดุกครับ บ่อปลาดุกน้ำมันจะขุ่นกว่า แต่ปลานิลเนี่ยจะดูว่าโตช้ากว่าปลาดุกครับ ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ เน้นการเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ ตอนเช้าๆครับ ปลาที่เราเลี้ยงความความคืบหน้าของเราเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ